สวัสดีครับ วันนี้เจ้าของช่องกลับมาอยู่แล้วครับ
อืม
เมื่อวานเพิ่งลบคลิปไปครับ วันนี้น้องอั่งเปาจะมาขึ้นไปดูรังนกนะครับ ต้องเด็กๆต้องอยู่ในการ
ลองดูแล
ผู้ปกครองดูแลนะครับ
มาขึ้น แทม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 
โอ้ยอย่าสั่น อย่าสั่น
เอ้าแล้วเวลาปลาขึ้นเราชอบแก
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งอารมณ์ก่อน
แทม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 
พอแล้วอย่ายกอย่าจับ
ยกเลยปลาพยุงไว้ไม่ให้มันตก
อย่าจับ
แทมแทมแทม
อย่าจับออกไปออกไปถอยไป อย่าจับน้อง น้องจะเกี่ยงตัวไม่ดี
ขึ้นไป
อย่าจับ
ไม่จับแล้วตกอ่ะ
อย่าจับ
ทำไมขาสั่น
หัวใจเต้นแล้ว
คลิปนี้คือทดสอบความกล้าของพี่เปา
หัวใจ หัวใจปิดคืออย่างแน่
หัวใจดี
ว่ากลัวความสูงไหม และต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับเด็กๆไม่ควรเล่นไปคนเดียว
ไปขึ้นไป ไป สามมา
บีบเตะให้ยัง
บ่มีแล้วมันไปหมดแล้วลูก
อ่ะขึ้นไปขึ้นไปอ่ะดูดิ
มันไปหมดแล้วเงยดูสิเงยดูไปหมดแล้ว
บีบไล่คนให้ตกห้าน
ไป
บีบไปยัง
บีบไล่คน
ไปเลยไปขี้มัน
อ่ะมามาลงมาลงมาอ่ะลงเอง
มันเลยไปขี้เขา
บีบไล่คนให้ตกห้าน
ลงเอง
ตกบันได บีบไล่คนให้ตกบันได
ขาสั่นมันเป็นยังไงพี่เปา
บีบไปยัง
อ่ะไปแล้วครับอ่ะปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนไปแล้วครับอ่ะป้าโอปิดคลิป
ไปขึ้นไปดูอยู่เลย
เอาขึ้นไปดูอ่ะป้าโอขึ้นไปดู
เอา
เปา
เอา
ดูปลาสิ
ขอขึ้นไปหน่อย
คนขึ้นไปให้ยัง
เหลือตัวหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ลูก
ขึ้นไปตรงไหน
มันน้องดูไม่ถึง
อยากรู้ว่า
มันดูไม่ถึงต้องต้อง
มันไปลงมาเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปอีก
น้องต้องขึ้นมาถึงสุดนี่มันน้องก็มองไม่เห็นอยู่ดีเพราะน้องเตี้ยเพราะน้องอยู่แค่นี้เองถ้าขึ้นมาแล้วอ่ะมันมองไม่เห็นอยู่ดี
มันจะขึ้นมาแล้ว
พี่เปามาดูนกทำรังนะครับอยู่ตรงเสาสีฟ้านะครับ
อย่าสั่นนะคราวนี้ สุดคราวนี้บีบแต่ เอามือนี่ เอามือมาเบมือ
แบก
ดีๆขึ้นทางดูทางดีๆเดี๋ยวตก
เอ๊ะ
ทำไมมือสั่นขาสั่นขนาดนั้น
กลัวความสูง
ไหวบอก ไหวบอก ตูดก็มี
โอ้ตกตกตก
อย่า
ดึงออก
โอ้ตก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 
ป๋าดึงมันออกก่อนตูดมันก็มี
ตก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 
อย่า
ถ้าทางขาอย่าหนีบทางขาออกยืนกว้าง
เอา ยังไงหนึ่งเตี๋ย
เดี๋ยวยังขานี่
เออ เออยืนมันเต็มเต็มขาเออ
กลัว
มันสำคัญที่แห่งเตี๋ย
เอา
แมน
ป๋าจับให้อยู่เนี่ย
เสียงอยู่เนี่ย ห่วยล่ะ
มื้อนี้ไปแล้ว
ขึ้นบ่
ไปแล้ว
ขึ้นบ่หรือลง
มื้อนี้ไปอีก
ไปอีก
ไปจนว่ามันสิแห้งเตี๋ย
แมนคอยเอาออกได้ อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตก
<laughs>
รู้เลย
อืม
แหม
ไม่เอาลูก
ทำนิสัยไม่ดีนะถุยน้ำลายอย่างนั้นน่ะ
ทำดีๆ อืม
อืม อย่าทำอีกนะ เข้าใจไหมครับ
แต่ไม่ลูกไม่ควรทำ
นี่เพื่อนๆเห็นนะเนี่ยบอกเพื่อนๆสิน้องเปาจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ใส่บดี
อืม
ลงมา
บอก
แน่ใจ
ลง
เอามาปิดช่อง ทำงี้เป็น
จะจับยาจะจับ
เด็กไม่น่ารักนะเมื่อกี้โอเคไหมครับ
เออให้เต็มเต็มขาเหยียบให้เต็มเต็มเออ
ทีหลังไม่ทำแบบนี้อีกใช่ไหมโอเคอ่ะฝากกดติดตามเลยครับ
คลิปที่
เปามาฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เปาต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ระวัง